สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ พ่อใหญ่ส่องพระบ้านมีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยน เรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายบล็อกพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนย มา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ เพื่อนๆดู สมเด็จองค์ที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับเป็น ยุคปลายแล้วนะครับ ยุคปลายเราต้องดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับเพื่อนๆต้องมีนะครับถ้าเป็นยุคปลายนะครับ เราต้องดูเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ดูไม่ชัดนะครับดูเลือนลาง การเลือนลางของเส้นบังคับพิมพ์ ถือว่าเป็นศิลปะเป็นพุทธศิลป์เป็นข้อบอกถึงความเป็นพระแท้ได้นะครับเพื่อนๆ เส้นบังคับพิมพ์ ไม่ชัดจนเกินงามไม่เลือนลางจนน่าสงสัยดูแล้วพอดิบพอดีนะครับเพื่อนๆมาลงที่ ตรงกลางพอดีนะครับถ้าเราจะวัดก็ตรงกลางระหว่างแขน ขวาเราซ้ายองค์พระนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับเป็นองค์เกศทะลุซุ้มนะครับ นี่แหละเรียกว่า คาบแป้งนะครับเพื่อนๆดูนะครับ เราดูเป็นคราบแป้ง โรยพิมพ์ หรือ อาจจะพูดว่าเป็นคราบแคนไซต์ก็ได้นะครับเป็นลักษณะหนาเหมือนฟองเต้าหู้เลยนะครับเพื่อนๆ เราดูองค์นี้นะครับเกศทะลุซุ้ม เกศนี้พริ้วสวยนะครับเพื่อนๆไม่ตรง ทื่อไม่แข็งกระด้างนะครับ ยุบตัวลงไปหาพื้นพระแล้วก็ตวัดขึ้นมาที่ ซุ้มระฆัง แล้วก็เลยพาดเลยไปนะครับเพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ ผมเคยเอาสำลี ชุบน้ำ มาเช็ด คราบแป้งออก ปรากฏว่าคราบแป้งก็ขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เราดู เกศนะครับเรียวงามนะครับไม่แข็งทื่อนะครับเรียวงาม ผ่านเลยซุ้มระฆังไปนะครับ แล้วดูชายจีวร บาง ตามแบบฉบับของพุทธศิลป์สมัยสุโขทัยนะครับเพื่อนๆเราดูขาท่านนะครับเนี่ย พระแท้นะครับทุกองค์ที่ผมมาเนี่ย โชว์ให้กับเพื่อนๆดูเนี่ย ผมจะ สังเกตนะครับเนี่ย ขาท่านนะครับจะตรงกับแขน ที่ทิ้งดิ่งลงมาด้านนี้นะครับเขาด้านนี้จะ ไม่นูนขึ้นมาจะสโลปไปหาเนื้อองค์พระนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูด้านหน้าก่อนนะครับ อกผึ่งผายนะครับ อกผึ่งผาย เรียวงามดูซอกแขนนี้นะครับลึกกว่าปกตินะครับ ซอกแขนด้าน ซ้ายเรานะครับ ฝาองค์พระ เพื่อนๆดูนะครับเห็นชัดเลย แล้วก็มีคราบ แป้งขึ้นประปราย ทุกซอกทุกมุมของ เนื้อองค์พระนะครับเพื่อนๆ มีเส้นผ้าทิพย์ด้วยนะครับเพื่อนๆเส้นผ้าทิพย์ เลือนลางขึ้นมานะครับ คล้ายๆกับหดตัวริ้วรอยการหดให้เห็นนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ดูด้านข้าง ด้านข้างก็คือตัดจาก หลังมาหน้าเหมือนกันนะครับ รอยยุบแยกย่น สวยงามนะครับเพื่อนๆดู ด้านข้างขององค์พระนะครับดูหน้าอกนูนขึ้นมาเล็กน้อย ด้านข้างด้านนี้บ้างนะครับ ลักษณะ ตัดจาก หลังไปหน้าเหมือนกันนะครับ เราดูด้านบน เพื่อนๆดูการตัดนะครับ ปาดครั้งเดียวพอนะครับนี่ จากหลังไปหน้า ลักษณะการปาดไปก็จะมีเม็ดพระธาตุหลุดออกมาหรือปาดเสร็จ มวลสารยังไม่แห้งยังไม่จับตัวเม็ดพระธาตุเม็ดมวลสาร ก็จะหล่นยุบลงมาข้างล่างนะครับโดยเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆดูด้านนี้บ้างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆลักษณะการตัดนะครับ สมเด็จวัดระฆัง บล็อกพิมพ์หลวง วิจารณ์เจรไนยยุคปลายนะครับ ดูสวยงามนะครับ อกผายไหลผึง ดูพระพักตร์เหมือน เมล็ด พริกไทยนะครับ แล้วก็ ซุ้มประตูนี้ ก็หดเข้าหาตัวนะครับเพื่อนๆดูซุ้มประตูนะครับ หดเข้าหาตัว นะครับเป็นธรรมชาติ สวยมากเลยครับองค์นี้นี่คือผ้าแท้นะครับเป็นคราบแป้งขึ้นเลยนะครับทั่วองค์พระ แล้วก็จะมี เม็ด พระธาตุงอกขึ้นมานะครับ ถ้าเราติดตาม สมเด็จวัดระฆังเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับ เขาจะมีเม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาตามซอกแขนซอกรักแร้เนื้อองค์พระนะครับ เป็นบางองค์นะครับเพื่อนๆเหมือนเราเข้าถ้ำหินงอกหินย้อยแบบนั้นเนื่องจากว่าข้างในชุ่มฉ่ำหนึกเหนียวแกร่ง เขาก็จะดันออกมาข้างนอก นะครับ จึงเกิดปฏิกิริยาอากาศข้างนอก ก่อตัวเร็วจับตัวเร็วจึงเป็นเม็ดเล็กๆผุดขึ้นทั่วองค์พระเลยนะครับ เม็ดเล็กๆขึ้นมา แต่นี้ผมใช้กล้องบ้านๆกล้องธรรมดานะครับ ขึ้นมาในเม็ดพระธาตุขึ้นมาตามเนื้อองค์พระนะครับเพื่อนๆขาวๆนี่นะครับ แล้วก็มีหูปะปลายนะครับหูสองข้างนะครับเพื่อนๆองค์นี้นี่เป็นหูยาวจดไหลเลยนะครับเพื่อนๆ ทั้งสองข้างเลยนะครับ สวยงามเมื่อดูด้านหน้าแล้วเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังองค์นี้เป็นหลังอักษรจีนนะครับเพื่อนๆบล็อกพิมพ์นี้หาดูไม่ได้แล้วนะครับ บล็อกพิมพ์ หลังอักษรจีน ลงอักษรว่า ขั้วต้าซือ นะครับ อ่านว่าขั้วต้าซือนะครับเพื่อนๆ เล่าซือเล่าซือก็คืออาจารย์นะครับ ขั้วก็คือหลวง ต้าก็คือโต ซือก็คืออาจารย์ ขั้วต้าซืออาจารย์โตนะครับนี่คือคนจีน เมื่อเขามาค้าขาย เขาเลื่อมใสศรัทธา ยึดมั่นในพระรัตนตรัย เขาก็มากราบขอพรกับเจ้าประคุณสมเด็จโตพรหมรังสี ท่านก็ให้ศีลให้พรแล้วท่านก็ให้พระสมเด็จไป เขาไปทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง แล้วก็มั่งมีสีสุข ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ก็นำมา ถวายสมเด็จท่าน นะครับแล้วก็บางครั้งถึงกับเอา พระแตกพระหัก เม็ดเงินเม็ดทอง หยกมาถวายเจ้าประคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จโตท่านก็เลยเอามาผสมเป็นมวลสาร จึงเป็นที่มาว่าพระสมเด็จบางองค์เราเห็นเม็ดเงินเม็ดทองเห็นเม็ดหยกสีเขียว ขึ้นประปรายเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือที่มานะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ดู เขียวก้านมะลิแห้งนะครับเพื่อนๆคราบผ้าเก่านะครับเพื่อนๆรอยยุบรอยแยก รอยแตกออกมาเป็น จุดๆนะครับเพื่อนๆมันวาว นี่คือพระแท้นะครับเพื่อนๆเลียนแบบไม่ได้นะครับดู ถ้าเพื่อนๆเห็น ในหนังสือเห็นใน สื่อโซเชียลบ้างแล้วหลังอักษรจีนเราจะเจอบ่อยนะครับ แต่องค์นี้ คือสกัด เข้าไปข้างในเลยนะครับ ชัดเจนนะครับเพื่อนๆดูอักษรนี้180 ปีโดยประมาณนะครับ170 ปีโดยประมาณถึง180 ปี นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เป็นคราบดำ นะครับซึ่งเกิดจากเชื้อรา เมื่อน้ำมันตังอิ๋วผุดขึ้นมา ก็ทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายเมื่อเชื้อรากินมันก็จะดำนะครับเป็นคราบดำ เหมือนคราบเขม่า ฟันธูปเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ด้านข้างปริแยกนะครับเพื่อนๆดู ปริแยกเป็นธรรมชาตินะครับ นี่คือด้านหลัง สมเด็จหลังอักษรจีน สลักคำว่าขั้วต้าซือ หลวงตาโตหรืออาจารย์โตนะครับเพื่อนๆ ที่ชาวจีนเขานิยมเรียกกันนะครับ ขั้วต้าซืออาจารย์โตนะครับ นี่คือ สมเด็จวัดระฆังยุคปลายบล็อกพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับ เราดูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยหน้าอกพระ ก็จะมีรอย หินงอกขึ้นมานะครับนี่พระพักก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะตะปุ่มตะป่ำขึ้นมาแล้วนะครับองค์นี้ พระเก๊เลียนแบบไม่ได้นะครับเพื่อนๆอย่างนี้นี่คือพระแท้นะครับ พระพักท่านเนี่ย ลักษณะเป็น เนื้องอกขึ้นมาแล้วนะครับหินงอกขึ้นมาแล้วเม็ดพระธาตุงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ดูสวยงามนะครับองค์นี้ ดูด้านหลังอีกรอบนะครับก่อนจากกัน หลังอักษรจีนนี้คนจีนเขากำลังนิยมนะครับช่วงนี้เพื่อนๆ กำลังนิยมกันนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมั่งมี ร่ำรวยมหาโชคมหาลาภ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยนะครับ ตอนนี้คนจีนเขากำลังนิยมสมเด็จวัดระฆัง ด้านหลัง อักษรจีนว่าขั้วต้าซือ ถ้าเพื่อนๆมีองค์นี้ก็ลองจับมาส่องดูนะครับ วันนี้ผมได้นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีชัยปลอดภัยจากโควิดนะครับ ขอบคุณครับ